คือิ่งจังบอกจับใจขยายความคือว่าไปต่างดาวมันถืออยู่แล้วอือไม่จะสิเครียดเห็ดอีกอย่างแล้วบ่กเครียดนะเอยบ่กเครีย,รย,รย,รยดแล้ขออบคุณซ้อแต่เพิ่นคํามาหาหะกะแดกครัมถนนเมืองไทยา่า่นหาเกาะแดกก้บม<อ>ื้นแผ่นดินไทยมันเหมือนเป็นคําที่บอกว่าบันทอนจิตใจยอะไรแต่ว่าจิตใจเข้าได้คิปกบับนั่นรถทีใสเ่เฮ็ดยังใช้ในการเดินทางการสัญจรพี่น้องให้รถล่างสัญจรใน้คนยางไมก็ได้ เเเอาาามมจจนนดยสวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมบ่าวโบสละเสียงแค่เล่านะครับวันนี้มากับบ่าวแจ๊บนะครับบาวแจ๊บสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสบายดีพี่น้องพี่น้องสุขสุขคนเด้อสบายดีทุกคนมาจะเห็นถนนบ่เห็นถนนในท้องถนนสวยงามบ่บอตาบดีบอดภาสีกับถนนตัวบอถนน นี่ก็ทางมาเล็กส่าสามเป็องเองนะฮะบาโบจามุงนาไปทางอุบลราชธานีบ่อแจ็บทางอุบลราชธานีบ่อนี่แม่โอ้คือจังหวัดไม้เล็กส่าสามเป็นถนนยังทางหลวงชนบทบ่อส่าสามบ่อแล้วก็ทางหลวงแผ่นดินนี่แหละบ่อแจ็บเทางหลวงแผ่นดินโอ้เฮ้ยเจ้าสิว่าชนบทเดี๋ยวได้เนี่ยนี่นี่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยหายทำผู้ชมได้และสัมผัสถนนของเมืองไทยนี่ฮะบ่อแจ็บครับผมเป็นยังคือมักไทยถนนแถบจะตอบซอยเนย่ะโอ้ถนนสวยงามเนาะถนนดี ทุกคนไปส่เดินทางสะดวกสบายเห็นแล้วมันเป็นเป็นเหมือนอ่าปฏติมากรรมนเนาะเป็นศิลปะนถนนนี่เข้าเบิ่งให้เป็นศิลปะเป็นศิลปะถ้าเฮาเบิ่งแบบอาร์คติกะเป็นเรื่องอาร์คติไปเลยนี่คือถนนประเทศประเทศไทยคนที่เบิ่งอาร์คติกับคนที่เบิ่งหมักสมองนี่แหละเอาคือสิอาร์คติ <laughs> ถนนสื่อๆจะกันได้โอ้ยบางคนเฮาเห็นเห็นเฮาหมักเฮามาักถนนเขาหมักแล้วเฮาชื่นชม บางคนก็โอ้ยะตะนายบักทีเนี่สองคนนี่มันมักย่างกระเดียกดอกถนน,นชมยังกระเดียกดอกถนนไทยเสิว่าไปเขาว่าจังสีเขาว่าจังสีว่าแจ๊บจังไหนบอกว่าจังดได้ขอ,ขอ้อยขอนิยมอัดบอกเจ้าเจ้าเครียดคอยเด้อบอกเครียดไม่บอกไม่บอกเจ้าก็สบายคอยเด้อแน่นละเขาบอกว่าพวกต่างด้าว,วาหากินกเกาะแดกกับถนนเมืองไทยว่าสัตว์โอ้กาขอขอบคุณหลายเด้อดีมันเป็นแต่กะอ่า โอ้เลยวบ่าวแจ๊คในความหักต่อประเทศไทยเนะาะหากเกิดว่าการเม้นนั่นโปผู้เลยว่าเป็นไทยเนาะนะนะเป็นอ่าทางฝั่ง,งปันบ่าวแจ็คเองบอรหรือเป็นบุคคนที่บ่มักทั้งสองคนเนาะนะนะแต่ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ขอบคุณที่มาเม้นขอบคุณมาเม้นแต่ว่าถนนประเทศไทยสวยงามบ่าวแจ๊บกับาะโบอยากนำเสนออยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ คลิปพีโอของบ่าวแจ๊บและบ่าวโบโบได้หยุดอยู่ในเฉพาะประเทศไทยหรือคนไทยเบื้องต้นเนาะบางคนอาจจะเป็นประเทศลาพ้อมอาจจะเป็นต่างประเทศพ้อมบางคนพี่น้องคนไทยที่ไปอยู่ในต่างแดนอาจจะได้เห็นนํากันเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นบุมักกะให้ผู้ที่มักเบิ่งน้าแน่อานาจังข้าวติบยุทธนะการถ่ายจังซีบ่าวแจจังซีจังยุทธ์เบุญการถ่ายบยุเพิ่นบอกมันก็ถื่อนข้มเพิ่นแล้วเด๊จังคือจังบอกจับใจขยายความ คือว่าเป็นต่างดานมันถืออยู่แล้วอืมไม่จะสิเครียดเท็ดอีกอย่างแล้วบ่กเครียดนะคอยบ่เครียดนะคอยกนะอบคุนะ่ซ้ำเออแต่เพิ่งข้ามาหาหเก็แดกครับถนนเมืองไทยว่า่ะหาเกาะแดกกับพื้นแผ่นดิน<า>ไทยมันเหมือนเป็นคำที่บอกว่าบันทอนจิตใจอะไรแต่ว่าจิตใจเข้า่ได้คิดกับนั่นเอ๊ะแม่ๆม่ม่แกาดอ่องจิงเท้าว่พิ่นกัดคิดแวบแรกอาจจะนอยใจแต่คิดขยายความในความรู้สึกตัวเองคิดไปว่าให้ให้ตัวเองก้าใจกับบน้อยใจนะบบอบบ้อบบน้อยใจเพราะอ่ะ จริงๆก็ถือบทดถือนะถือถ่ายางการที่เขาถ่ายถนนแล้วอ่ะมันอาจจะมียอดวิวมีคนมาคนชื่นชอบเลยคนชมแล้วเห็นเขามียอดวิวอาจจะมีรายได้เข้ามาอาจจะบ่็ายนาบะโบปะโบคิดว่า่ะโบรายรายบ่ปะโบรายรายจะเห็ดโอ้ยมีความสุขหลายใจสิ่งเที่ยวเห็ดได้พ่แจมแน่นแล้วอีกอย่างเนาะงานของปะโบมันอยู่คู่กับถนนโบโโบต้องเดินทางไปเห็นงานอันนี้แหละแล้วบัดที่นี่บ่แจบเอ๋ยมีคำถามคำหนึ่งแล้วพอแจ๊บเอ๋ยเนี่ย ครัำถามนี้ล้วนจะมีเอฟีที่เพื่อนคอมเมนต์้ามาในวิดีโอนะครับผมจากเหตุการณ์เหตุงานบอกก็เดี๋ยวมาถ่ายแต่ถนนแทะเอาเจ้าก้อนเนี้ยจะขออยากจิตอบอัานี้ขอในส่วนของบ่าวแจ๊บนะครับขอบ่าวแจ๊บขอระยตอธิบายบ่าวแจ๊บเองเนาะแน่นอนบ่าวแจ๊บบอกเสมอว่างานบ่าวแจ๊บอยู่เนี่ยอยู่กันประมาณ4ี่คนนะครับประมาณ4ี่คนแต่ลูกพี่อยู่ข้างนอกกับครอบครัวนะครับผมเป็นญาติของเจ้านายบ่าวแจ๊บเองแหละอ่าบางส่น แมส่วนเจ้านายจะอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะส่วนปจัจเบแล้วกุมูคนนึงอยู่ในโกดังเนาะงานกับยอมรับก่บบริหลายเนาะบริหลายแล้วที่นี่ปัจเจาสามารถหยุดได้เสาร์อาทิตย์ได้นะถ้าบอก,จ,าจ,ากจะจะหยุดวันอาทิตย์หยุดได้ตลอดคืออยากเห็ุกับไม่เห็ดแล้วก็วันนะครับตะเลิก,จก,เ,กเจ้านายเิ่นกับไม่เห็ดคือปัจเจศทำงานรายวันหมโบอ oh. ทำงานรายวันคือทำก็คือได้รับเงินเลยถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้จนะครับตะเลิกนะอะไรก็แล้วแต่เนาะ เป็นวันยุดก็คือเท่าจะจะหยุดเลยนะทีนี้พอวันยุดที่บผมอจากไปธุระเรียอยากไปหนีผมอยากขออนุญาตผมเพิ่นการจะอนุญาตทันทีในเรื่องของวันยุดนะครับผมนั่นแหละครับบ่าวโมันคือเรื่องที่อยากจะเเววในเรื่องที่อยากเเววมาที่นี่ขอบอกแล้วทันทีได้บอกว่าน้ำบ่าวโบ้งด้วยบราษัทบ่าวโป้ที่จริงแล้วบ่าวโบงเองกับพี่้านยุดคนขังที่จะลายเนาะยุดสวัสดิ์ทิตย์แล้วนะครับตะเลิกนะก็อื่นแต่ขอมาพูดในลายเด้อสาวแก่คนไทยคราบที่เพิ่นอาจจะสนับสนุนเนี่ย เราเคยว่ <ไง S 2> <อ>าในสิ่งที่ทว่าฮ็ดเนี่ยแต่แต่บราเคยเสียงานบราเคยเสียงานเนี่ยครับคือกันคือกันงานที่ว่าบิไปนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่เดินทางนะรถที่ว่าบิใส่กับรถบริษัทเนาะเป็นรถส่วนบุคคลใส่สําหรับการเดินทางไปเฮ็ดงานนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะและก็สิ่งที่ว่าบิไปนี่คือได้เดินทางไปต่างจังหวัดหลายพื้นที่ครับผมได้เห็นจังหวัดนั้นได้เห็นสิ่งดีได้เห็นถนนกระทายคลิปไปเรื่อยๆคิดเพิ่งว่าเดินทางมือหนึ่งสองมือมือหนึ่งอะไร้แต่จะคลิป ท้ายไว้ท้ายไว้ท้ายไว้เลยก็เก็บไว้เอาไว้ลูกย่อนหลังพี่น้องเอ้ยนะ่ยกับมือี่เจมคลิปหลายครับผมนะนั่นคือสิ่งที่อธิบายไปเล็กน้อยถ้ามชมบอกข้าใจกับคอมเมนต์มาใหม่อีกเด้อครับผมบ่อจแอบยังอยู่นิดถึงล่าของทองถนนครับผมถนนบ่อจแอบถนนนี่ใส่เห็ดยังใช้ในการเดินทางการสัญจรพี่น้องให้รถล่างสัญจรในขุนยางไปก็ได้เอามาจะไปกดเดี๋ยวมาจะยังคู่มาเปรยหาเลย ใส่รถแล่นอย่างเดียวบ่คนยางก็ได้คนยางก็ได้มีขอบทางเห็นบ่นี่านโ,โ่นอกจากค้อนยอะไยังอีกกะง้วควายกันยางได้เลยอุ้ยถนนไทยพนมมีแดงงวควายมายางมาแจา๊บหาว่าไปช่วยแลว้วเจ้าถนนตอนนีน้บางเป็นทางด่วนบ,บ,โบ,โอบอ่โะยางได้เ<อ>คยเห็นขี่ง้อยอยู่แต่ว่าอาจจะก่ดได้ทั้งมืดถั่วไปเนาะตรงหน้าจะมี่ก็งี่ง้อควายอาจจะขึ้นมา ไปเล่นทุกรอบกอบชิดนะผมมันผมมันถนนมอเตอร์ไซค์น้ำผมโบแมนจะแซนบ่แมนว่าให้มันจะว่าอุ้ยคักโกดบอก่บ่บ่บ่ได้อุ้ยอันนี้ก็ตามความจริงนั่นแหละตามความจริงตามความจริงสิ่งที่ได้เห็นเนาะจะบอกจะอุ้ยเดี๋ยวบอกโอ้โหนี่เป็นใครจังว่าขี้รายบนถนนี่ขี้รายบ่น้ำแบ่โบอู้หยเบื้องในหาดเป็นเพจอย่างสามคือสามสามเหมือนสามเล่นนะพี่ยอมสามถนน สามถนนมีถนนล่องกลางข้อมเลยมีสองข้างล่างฝั่งนี้เนาะ่ะอ่โอ้สามถนนเบาแจ็บตรงนี้โอ้พี่น้องเอลยนะฮะคลิปวิโดเบาเบาเบาแจ็บเพื่อถ่ายถนนนะถ่ายคลิปวิโดถนนนี่คือพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยเบาแจ็บมีบางคนเป็นเป็นห่วงนะนี่เบาบอห่วงจังไี่มาเม่นเดี๋ยวของเบาแจ็บหลายมามามา่าเบาเบาเบาแจ็บเบาเบาต้นเหมืนเป็นกหนดมานเลยนะว่าันนสามคนพวกเจ้าคือบอกไปถ่ายอยู่บ้านพวกเจ้าในเรื่องของอ่า ไปหาถ่ายวงใน,นก็ได้ทีเปว่าอยู่วันเจ้าไปสังเสริญไ,ไ,ไปไปไปชื่นชมแน่อะนะเหอา,รา,าเรา,<น>าเราเราเราป็นยังจะ้คือป่ะเทไทยเน่เข้า,า<ห>มาเนี่ยกาอธินในใบายเลยนอกบอกเจ๊บกับคือบ่าวเจ๊บกับบ่าวโบอยู่ประเทศไทยทุกคนอยู่ในเมืองไทยเดียวดดเดียวดเดีเดยวดอยู่จะนะเมือนบานเป็นเมืองจากของจากของสิมูยูจังไงอยู่ในที่นี่ก็คืออยู่ทำงานในประเทศไทยทำอาหากินอยู่เมืองไทยเนาะนะกาเดินทางในประเทศไทยนี่นั่นแหละมากันเลยว่ะ การที่เราอยู่ในใจจะกลับไปถ่ายที่ประเทศลาวมันกับผมได้เลยบอกว่ไหนเบี้ยสี่บนได้มันได้กับเสษียงงานเท่าไรกับเกษียณเอาให้ออกได้ออกไปลราไปลายมือเด้โอ้ยเกษียณให้ออกแล้วเขาไปตอบแกเจ้าสิเดินทางมือไหนสู้ว่ามือวันจันทร์เห็นงานเนาะแมนครับเอาเวันวันศุกร์หยุดวันเสาร์ที่เจ็ดสิบเจ้ายุดเนาะแมนครับเจ้าสิเดินทางวันศุกร์ครับไปหอดบ้านจากมือใดไปหอดบ้านกับูมแล้วว่าอ่าวันเสาร์ตอนแรกผมแล้วแรกแมนเอาแล้วการเดินทางมันมีค่าใช้จ่ายสูงในบาทนีมครับ้า นเอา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 ไปลาก่อนจับรถบันบัสสาวรงๆครับเอาแล้ววัี้อยากจะเอาเวลาไปถ่ายจะสิกลับมาวันไหนสมมติว่าสิกลับมาวันอ่ะวันอ่ะวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์บวชท่านอีกกรรมมาวันจันทร์เธอจะไม่ได้เหตุงานสั่งไม่ได้ถ่ายสั่เสียงานเสียเงินการเดินทางครับผมเอาแล้วพอสิเข้าใจอยากจะบวชอ่เข้าใจป่ะเป็นยังอยากขึ้ไปถ่ายบ้านตัวเองวันสันเนี่ยยุตเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเวลาซัมนี่มันสามารถทำไปได้ได้พร้อมแันก็ค่าใช้จ่ายมันสูงและอีกอย่างหนึ่งมันต้องไปอย่างน้อยต้องอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มันค่าใช้จ่ายแห้งสูงขึ้นอีกเนาะทุกคนเนาะการไปอยู่บ้านบาเจ็บกับม่มีงานเห็ดเนาะทุกคนต้องยอมรับไม่มีงานทําการถ่ายคลิปวิดีโอเนาะทุกคนในนั้นหลาคนอาจจะเป็นบองว่าเป็นรายได้แต่บางคนเจะมันหน่อยนะทุกคนน้องยอมรับว่าหน่อยเนาะก็คือสี่พันสามพันห้าพันนี่มันป้าโป้คิดว่ามันเพียงพอว่ในการเดินทางเอ้า มันบอกเพียงพอจากเืองวัวเศร้าเฮ็ดสันแต่คอยมักอันนี้บอกโบคืออยู่ประเทศไทยมันสามารถได้นะเพราะคอยกับเหตุงานบาทที่นี่นอกจากเงินที่คอยได้จากตรงนี้เนาะเอาเป็นค่าใช้จ่ายในบางส่วนเลยกการเดินทางอะไรมันสะดวกกว่าบอกโบมันสะดวกกว่าบาทที่นี่ค่าใช้จ่ายมันสูงสัมได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยสะดวกเลยกับยอมรับว่าสถานที่สวยงามในการที่เราเจ็บถ่ายนําเสนอนี่มันหลายฟังซอยกันเด้อพี่น้องฟังซอยกันเด้่อยทันทียั่งเพลิดเพลิใจว่าเป็นยังเบาเหล้าเบาโูเบาต้นเบาเจ็บ บัวไทยถนนบ้านเจ้าของบัวไทยหนึ่งาบ้านเจ้าของบอโปรโมทบ้านเจ้าของครับผมกระซิ่งนี่เนาะที่เราจะไปิกเินไปก่อนหน้ากรบผมเอ้าบอกไปหลายยายห่างเบื้องข้างหน้าเราจะถนนถนนเป็นถนนหนทางที Про ่บราจะเองกับโบราณศิเคยมานะโบราณศิเคยมานีนย <the> ังบมดบัวบกันไปทงขายเป็นสิขายหมักแตงโมเด่นตัวมังเตงโมขาวสิบมันเป็นอี๋เนาะข้างๆผมจะได้ยังบัวบกเลยยังจังหวะเนื้อ ค่ะครับค่ะรับยังซ yeah> ื้อว่าแจ๊บยังไปซื้อเนาะค่ะครับยังคอยซื้อยังไปซื้อวันนี้เบาก็ว่าจะมีความตั้งใจอีลี่ได้พี่นอกเลงเนี่จะจะถ่ายคลิปเรื่องล่าของถนนมั่นไทยครับวันนี้ขอนำเสนอถนนเล็กเศ้าสามมุ่งหน้าไปทางอุบลราชธานีกันแล้วกันครับผมแล้วกันพี่นอกเลงนะสิ่งที่เฮ็ดนี่อาจจะมองว่าเป็นสิ่งทีหนาวเบื่อและเป็นสิ่งที่เหมือนถ้ำสร้างพุทประโยชน์นะ่ยครับผาพุทประโยชน์นะจากพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยครับผม เขารู้สึกของตัวเองกับบรมีเจตนาแบบนั่นเพียงแต่อยากจะทายถอดเหลืองเล่าประมูลประเทศไทยครับผมแน่นอนครับผมเพื่อในการประททมูลเขาในการทายทิพเขาเนี่ยมันมีไรได้บอจ๊ะครับผมแต่ไม่ได้ไไดแต่อยให้ได้หลายเด้ะรายรายเพราะว่าทา,ายด้ยรายเนี่ยก็สพประโยชน์อย่างอื่นพ่อเนี่ยสิ่งที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์รวมกันทีบรมีโอกาสที่จะได้ทุนหรือว่าได้เงินในการเฮ็ดสิ่งนั้นๆนะครับผมนะพี่น้องเอ้ยนะสิ่งดีเฮ็ดไปต่อเถอะบอจ สิ่งที่บดี้ย่าไปเบ็ดต่บวชแจ็บนะนี่แหละมีคอมเมนต์เดียวซิปคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์บบดี้เก่าคอมเมนต์ดีแมนนแมประเสริฐย่องย่อเฮ็ดดีต่อไปจงเฮ็ดตะบวชแจ็บเอ๋ยครับผมก็ไม่ไรคอมเมนต์อยู่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดไปเถอะบวชแจ็บถึกแล้วโบดี้เป็นยางเพิ่นบอกเพิ่นกะเฮ็ดไปเถอะเพราาะว่จะเฮ็ดผิดกฎหมายกับพ่อเพิ่นบอกจะไปเบียดเบียนคนอื่นกับพ่อเอาเฮ็ดในส่วนของเขาอะไกันในเวลาที่มันเหมาะสมที่มันบ่เบียดเบียนคนอื่นแลยก็เจ้านายจังซี่ เคปมาเจอบางคนขายกำลังใจผมสนใจได้เอาบูนี่แหละก็ขอขอบคุณหลายล้านกับนั่นก็เป็นกำลังใจน้องเบาแจ็บขอนมนบุบเลยแหละขอนมบนุบนี่เป็นทรัพย์ของลาลุมงมุนธรรมแต่จริงแล้ว<น>มันบเป็นคนเลาหรอกคนเล่าก็าาาได้เบิดเราตบางคนคนเล่าก็ได้เบิดแต่ขอนมหนบนมุบคือเป็นความนม้อมนม้อมในคำว่าในกิริยาของคนเล่าในภาษาของคนเล่านะขอนมหบุบทุกคนคนไทยทุกคนดีให้โอกาสเบาโบ้และกระเป๋าเจ็บน้องคนขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ จังสันบอลเจ็บแมนแมนโบบอลเจ็บเอ๋ยนะฮะพักจากเรื่องนั้นเราเข้ามาว่องบนถนนเนี่ยขับรถไปขับรถไปวมึงเจอแยกนอนฟันผมในบอลเจ็บโอ้บอลเลยบอลหกจังจินตนาการไปน้ำเนาะแมนแมนแมนเห็นรถแล้วก็เห็นถนนนะพี่น้องเอ๋ยนะเห็นการเดินทางที่สะดวกสบายของเมืองไทยของประเทศไทย จเจ้าเบื้งมุมนี้พ่อจับจเจ้าเบิ้งมุมนี้เจ้าบดต้องกบนเลยเนาะว่าข้างหน้าจะมีลุงเจ้าจีต้องบังคับรถแบบใด้จะบดกบดเลยเนาะมาโบเนาะบอมีก่กางบนถนนดีขนาดนี้พ่อจับ,บลปล่อยเรียบไปเลยเนาะพีนน่น้องเฮ้ยยองหมาดเลยอ่อนซอนพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนเลยอ่อนซอนเมืองไทยอ่อนซอนประเทศไทย,ทไทยบ้านยางชิโนกบ่อจับไม่มีที่บอกบ้านยางชิโนกบ้านเราเอิ่นบ้านย่างบ้านย่างชิโนกเดนเราเบิองไกลๆเบิองไกลๆพี่น้องเกันฮะ บอกผเมืองไทยบอสวยงามผมมีบมมีทิติพี่น้องผมมีทิติผมมีตรงไหนที่ให้เราต้องตำหนิเลยเพราะฉะนั้นเราถึงได้ชื่นชมไงล่ะครับผมคนไทยมักตำหนิเนี่ยแต่ว่าคือการตำหนิเนี่ยพระจาจกยจะให้เป็นนาทีของพี่น้องคนไทยเิ่นในการตำหนิเพราะว่าทุกทยจะเอาเรื่องราวนั้นไปปรึกษาหารือกันหาทางแก้ไขนอกจากพระเน้าจะเป็นคนหนึ่งที่มาเห็นแล้วก็ชื่นชม ข้าคือเป็นผููยูอาศัยแม่นครับผมนะเห็นต้องชื่นช่มครับผมสิไปเจาะจงจับพิเพิ่นเน้แม่นๆครับสอในสิ่งดีเวในสิ่งดียาไปเห็ดแต่บาแเจบคแมนครโอ้ขอบคุณหลายครับโอ้ยพี่น้องเอยนะมดกลมอดเน่ามอดยมอดเกลียดนง้เได้ว่าปดดีเาก็บอกเ็บจบหโส้น้บอจบว้าไป้าน้มนข้างหน้านะเหมือนอาเหมือนต้นไม้ต้นไม้มันเป็นแบบ

ขณะทีเ็่เดินทางเจ้าหูแล้วก็จะมาอาจจะจินตนาการแต่บอ่อใจเพ้นบอ่อข้างหลาคือจะเป็นควันบอ่อเอ๋ยเกิด<ว>จากสิ่งใดละเกิดจากเอียงเนาะือจะเป็นควันจากสัตออว์บ่อเอียงไงเห็นบอ่อใจเห็นบอ่อเห็นบ่อควันเห็นควัน,วเ,หนวเ,หเหมือนควันไฟเลยแหละนี่เหมือนควันไฟเนะาะจับเนาะบจับเกี่ยควันไฟในนอนบ็ต้องเหมือนปั่นใจเลยบ่โอ้ปัป่นใจอยอู่บ่อะปั่นใจเลยควันไฟผัดไฟ จะมีการาอ่าเขาขยาะอะครบเนานเป็นไปได้ไปได้ไปได้เร <c oughs> ื่วันไฟนี้จะมีอยู่แค่จุดจุดเดียวนี่วันไฟพีนาา่น,น,น,น้อยเดีเด๋ยวครันวันอุบลบมาโบจ้าทายผ่าบรรยากาศอีกท่านหนึ่งองพี่น้องเดี๋ยวงเห็นเน้อครับผม อำเภอเครื่องใน่บ่อแจ๊บเ๋ยนะยางชุมน้อยนะ่ยจุดนี้น่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยระหว่าง3จังหวัดมียโสธรน,นะฮะศรีสะเกตอุบลราชธานีขอบางยาโสนะฮะยางชุ่มน้อยซีสเกตแม่ถ<อ>ึงในอุบลบ่อแจ๊บครับโอ้ยมีจลาลมีจลาลมีจลาลใช่ใส่ใส่ข้างหน้านี่เด้ยบ่อแจ๊บเลย คือถงจังหัดบรนานีแม่นะแจบแมนนแมอเ่ยจากบใส่จอดใสบอกนี่ตลาดทั้งนานี่คือบมเห็นไุ่ยเห็นตรงไหนเนี่ยนะจะเห็นบ่านี่ยแจ๊บเป็นตาาานีเป็นตาาโอ้โหนะจ้บสายตาจะบอกค่อยดีด้ยอาจารย์โอ้โหม่บอตลาดโอ้ตลาดนี่คนร้ายเลยเนาะบอกพ ซื้อสลากเนาะคนมาจับใจใซอยแล้วแสดงความสิ้นเลยพื้นที่จังหวัดอบุบลราชธานีนะครับนงามหลายงามหลายพี่น้องในงามหลายถนนประเทศไทยท่าแล้ว่าอุบนี่นี่เขตพื้นที่จังหวัดอบุบลราชธานีแล้ว่าเจ็บแยกโซ่ทอดนี่คุณอะมีใช่เขตติดกันบ่หรอพื้นที่ติดกัน คุณบอกว่าจังหวัดยะโสธรเคยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดโคราชสถานีโอ้แสดงว่าตอนนี้จังหวัดใหญ่อลิสันฉันไม่รู้ว่าแยกจากกันออกมาดีให้ชี้ไงเยอะแยะเลยคำว่าราชธานีบอกแจ๊บอ้ยใหญ่บอกราชธานีจังใหญ่แล้วคำว่าราชธานีเนาะเกาะเอ้าเอาให้น้องเบิ่งถนนเมืองไทยน้องเบิ่งถนนเมืองไทยน้องเบิ่งบึงสาวเล่าบิ่งถนน บ่งามงาอ้น้องเคยเห็นหมูันเฮาบบานท่ามีบ่ด้มีบ่บ่งามบนท่องแ้วทำอีกเห็นบ่เห็นกี่ฟุนด่บ่น้องเห็นบ่ขี้ฟุ่นมีนึ่งกั้นเทศนีหนึ่งมาสร้างว่าเห็น้องสวยง นี่บถนนยะรักเงาอันนี้ต่างจังหวัดได้น้องไปกรุงเทพได้หนิต่างจังหวัดได้ที่ไหนโอ้บ่มีบ่อเลยเนาะบ่มีเป็นบ่โอ้ทางเข้าเป็นอย่างสาวล้าขึ้นมาเงียบเต่ถนนเมืองไทยแทนอ๋อว่าขัจริ่งว่าจังที่น้องเคยเห็นถนนบ้านเพื่อนได้เห็นมือจ่อแล้วมีโอกาสอยากมาบ่ ทานตัวยังมีโอกาสดู่จะไปเอาอยากมาเห็นอย่าง,างไรอยากมาเห็นอย่างอะไรอยากไปอาทัพกับการงานเลยก็อยากไปเอ,อ,อ,อ่อาาเื่อความคันเผื่ออนาคตอยู่บ้านเฮนะากับบ่มีบ่มียาทางค้าอยู่บ้าน ตั้งใจกันแล้วกันนอเสือเดี๋ยวว่าความฝันอาจจะเป็นจริงในน้องเอ๋นะฮะตอเคั้งใจตังตั้งใจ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 ตั้งาจตั้งใจตั้งใจตั้งใจก็้ดตั้งใจต้งใจตั้งใจ้งอ่้งใจตั้งใบต่้งในต้งเบตั้งใจตั้งยเตั้งใจตั้ประมา้งใหตั้งใ้งให้น้งเบิังใระม้งนี้ง่อนให้น้งเบิังประม้ณนี้ก่อน 你要问哪？你要问哪？啊啊